สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ เราก็วันนี้กลับมาพบกับช่อง Yuyry Yuy นะคะ วันนี้เราก็ห่างหายกันไปนาน วันนี้ก็ได้ฤกษ์ที่จะถ่ายคลิปแล้วนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปทำผลไม้ทอดนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเตรียมวัตถุดิบไปหาซื้อวัตถุดิบก่อนนะคะ ได้ไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าเราควรที่จะถ่ายคลิปดีไหมถ่ายคลิปอะไรดี แล้วก็ได้มาแล้วว่าวันนี้ก็คือผลไม้ทอด จะมีผลไม้อะไรบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ได้ไปจัดเตรียมผลไม้มาที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็คือแบบฝนตก ตอนนี้มันคือช่วงหน้าร้อนใช่ปะแต่ว่าฝนตกอากาศแปรปรวนสัสๆ <laughs> ผลไม้ที่เราจะนำมาทำในวันนี้นะคะ นี่ประกอบไปด้วยสับปะรดนะคะ สตรอเบอรี่ส้มแล้วก็ มะม่วง อันนี้เรียกว่าอะไรวะ แก้วมังกร แอปเปิลนะคะทุกคน อย่าลืมเข้ามาดูกันนะคะ แล้วก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปหุง ไปก่อเตาก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะทอดกันด้วยเตาถ่านไปเลย ไฟจะได้สุดซ่าสุดซ่าสุดซ่า นี่ จัดไป พอดีคำมากชิ้นโคตรเล็ก สตรอเบอรี่นะคะ จริงยังไม่ได้ล้างเลยเนี่ย เอาดีสตรอเบอรี่ต้องหั่นป่ะหรือไม่ต้องหั่น เอาทั้งลูกเลยเนาะ อ่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่อ่ะทั้งลูกอ่ะ ส้ม เขาทำไงกันนะเขาต้องแกะก่อน แกะก่อน
แกะส้มไม่เป็นนะ
เขาหั่นกันอย่างนี้ป่ะ แล้วก็อย่างนี้ แกะ
ปกติกินส้มอย่างนี้เหรอ
ใช่ คุณลูกไง
ฮะ ปกติกินส้มอย่างนี้เหรอ
แม่บ้านทำให้ แบบนี้ แก้วมังกรเธอได้ลงทันแล้ว ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ นี่ ฉันจะกินแก ล้อเล่น หมดนี่เยอะไปปะเฮ้ย ฝรั่งเน่ามะม่วงนะจ๊ะ ปอกเปิดแป๊บ แช่เสร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วก็สิ่งที่เราจะใช้ในการชุบแป้งทอดก็คือมีแป้งทอดกรอบกับไข่ ในบ้านมีแค่นี้ไม่มีเกล็ดก็คือเอาแค่นี้นะคะทุกคน มาค่ะเดี๋ยวเริ่มทอดกันเลยนะจ๊ะ แล้วก็น้ำมันด้วยนะคะ วันนี้เราใช้เตาถ่าน นี่ จัดไป จัดไป โอ้ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง มารอลุ้นกันนะคะทุกคน
เขาอยากกินไอ้นี่ด้วยอ่ะ
อะไร
อันเนี้ย ขนมถ้วยเอา
ขนมถ้วยชุบแป้งทอดเหรอ
ไว้ชุบ เอาไว้ชุบแป้งทอดได้ไหม
ได้ ลอง เดี๋ยวมารอดูกันว่าขนมถ้วยชุบแป้งทอดอีกเมนูหนึ่งจะเป็นยังไง หาทำ
ไม่ใช่ผลไม้เลยเนี่ย
อย่าหาทำนะคะทุกคน หรือถ้ามันอร่อยก็หาทำกัน รอเตาร้อนสักครู่ เดี๋ยวเราตีไข่แป๊บ ใช้นี้ตีเลยละกัน ต้องชุบอะไรก่อน ไข่หรือแป้ง ชุบไข่
ไข่ เคยทำไหม
ไม่เคย สตรอเบอรี่ชุบไข่
ไม่เคยทอดไก่อะไรชุบแป้งทอดเลยไง
ไม่เคย
มันก็น่าจะทำเหมือนกันนะ ทั้งลูกเลยเหรอ
ทั้งลูกดีครับ คำโตโตสตรอเบอรี่ชุบแป้งทอด เอาไม่ต้าเลยอะหรือแก๊สมันเบาไป เอ้ยเตามันเบาไป ดูต่อไปนะคะ น้องส้มค่ะ เราไปใส่น้ำเย็นเพิ่มมา เอานี้เอาให้หน่อย หน้าตามันคือแบบน่ากลัวมาก สีน้ำมันคือน่ากลัวมาก น้องฝรั่งนะคะ มะม่วง มะม่วงสุกด้วยนะทุกคน ไม่ใช่มะม่วงดิบโอ๊ย มันเคยมีคนทำขายปะ แบบเนี้ย
ไม่เคยเห็นนะ
ที่เขาไม่ทำเพราะว่ามันทำยาก หรือมันทำไม่ได้
มันกินไม่ได้หรือเปล่า อันดำกันนะ
คือว่ามันทำหลายครั้งไง แล้วก็มันเป็นเตาถ่านก็เลยดำ รวมกันเลยได้ไหม รวมได้ไหม
รวมดิ
นี่สับปะรด เมนูสุดท้ายนะคะ ขนมถ้วยชุบแป้งทอด
พูดใหม่อีกทีนึง
เมนูสุดท้าย ขนมถ้วยชุบแป้งทอด
<laughs> อะไรนะ
ถ้วยทอด
ราดข้างบนเลย
คนเสร็จแล้วนะคะของทอดวันนี้นะคะ <laughs> หน้าตาคือแบบ อันนี้เรามีน้ำจิ้มมากินด้วยนะคะทุกคนเป็นพริกเกลือนะคะนี่ เห็นไหม มีพริกเกลืออันนี้คืออะไร
จิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่กินกับของทอดมาเริ่มที่อะไรก่อน
ครั้งแรกดิ
กันนะคะ อะไรอะสตรอเบอรี่เหรอสตรอเบอรี่คือเนื้อแบบ จุ๋ยมากดูสิคะ เดี๋ยวขอ
มันนิ่มไง
มันมีกลิ่นชุบแป้งทอดด้วยอ่ะ กินนะเอ็งกินน้ำจิ้มนั้นดิ ข้ากินน้ำจิ้มนั้น ชนนะชน
เหมือนแบบ เละอะ
อ้า เปรี้ยว
โอ้โห
มันเป็นแค่แหละ
โคตรเปรี้ยวเลย
สตรอเบอรี่มันเปรี้ยวนะคะทุกคน เอาใหม่ เปรี้ยวทุกอันเลยอะ โลละ40ใช่ไหม ถุงละ40 บาทมันถูกป่ะมันเลยเปรี้ยว
เออ
ได้ไหม ว่าไง ฮะ
มันคือไม่ลง
ไปต่อที่มะม่วง มา
ทำทำไมวะเนี่ย คนอื่นจะกินได้วะ
มะม่วงคือเหมือนกันเละเหมือนกันเลย กัดไปปุ๊บก็คือมันแตก
อะไรมะม่วงอ่ะ
น้ำแตกหรือน้ำมันแตก
ส้มไหม ไหนมะม่วง
ส้มเหรอ
ส้ม
อ๋อโทษทีทุกคนส้ม
ไม่รู้
เออ ส้มอร่อยนะ
นะ
กัดไปปุ๊บน้ำแตกไม่รู้น้ำส้มหรือน้ำมัน
น้ำแตกเลย
น้ำแตกค่ะ เป็นไง
ใช่
ได้อะ
มันไม่เข้าอ่ะ
กินได้
แป้งเฉย
เม็ด ฝรั่งนะคะต่อไป
อันนี้พอ จิ้มเหมือนน้ำจิ้มไก่ดิ ลอง แป้งทอดแล้ว
น้ำจิ้มบูดปะเนี่ย
ก็ถึงแล้ว เอาหน่อย ไม่เข้าอ่ะ
ไม่ชอบ ต่อไปสับปะรด สับปะรดคือ ความเดิมของสับปะรดอะน้ำมันเยอะอยู่แล้วเวลาเราไปทอดอย่างเงี้ยน้ำมันก็ออกมามันก็เลยอาจจะทำให้มันไม่กรอบนะทุกคนดูดิ มันแบบค่อนข้างเละนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองชิม ไม่กินน้ำเลยเหรอ
มันแย่
มันอะ
มันเละอย่างเงี้ย
เหมือนเราเอาไปทอดแล้วรสชาติมันอะ
เละจัง
เหมือนมันกลั่นน้ำ กลั่นรสชาติมันออกมา รสชาติมันก็เลยไม่ค่อยติดปะ แต่ว่าสตรอเบอรี่เห็นไหม ได้ไหม
มันก็ พอกลืนได้แต่สตรอเบอรี่กลืนไม่ได้
มะม่วงค่ะ มีอะไรได้บ้างยัง อะไร กินแล้ว สงสัยได้ทิ้งหมด
กลืนหมดแล้ว
ไม่ได้
เออ
เป็นไง น้ำมันเยิ้ม
ได้ได้มะม่วงได้อะ
เขาไม่ชอบ ต่อไปแก้วมังกรค่ะลองกินเปล่าๆ
<laughs>
ไม่ได้
เป็นไง
จืด แล้วก็ รู้สึกเหมือนมีแต่น้ำมัน
มันอมน้ำมัน อืม
ยังไม่พออีกเหรอ
เอาเขาเลยแก้วมังกร
มีความอยากกินแก้วมังกรตู้
ไม่คลิปมันตัดไปไง
เอาตา อาชิมสิ จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง ได้ไหม
กลืนไม่ลง
กลืนไม่ลงสักอย่างอันสุดท้ายนะทุกคนก็คือขนมถ้วยทอด มันไม่ค่อยติดแป้งอะไรเท่าไหร่นะคะทุกคนมันน่าจะแบบรสชาติปกติธรรมดาไม่รู้มีกลิ่นน้ำมันไหม เหมือนเดิม
อร่อย ใช่
แค่มีความร้อนๆ พอกินมันติดแป้งไง
กินให้มันติดแป้งเลยอ่ะ อ่ะ นี่ไม่ป้อน
อ่ะ
ป้อน
ไม่เอา
เร็วเนี่ยของเขาเหลือ เป็นไง
แป้ง มันมีอะไรกรุบๆด้วย
กลืน น้ำไข่
เม็ดมะพร้าว
เหม็นมะพร้าวอะไรมีเหรอมะพร้าวในเนี้ย
มะนาว
เอามะนาวไปเรื่อยเลย
มะม่วง
มะม่วงอีก สรุปคืออะไรเม็ดอะไร
มะม่วง
เม็ดส้ม อ่ะจบแล้ว
อันนี้ อันนี้มันเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะ ขนมทอดอ่ะ
ขนม
กล้วยทอดอะไรอย่างงี้ป่ะคล้ายๆ
ขนมถ้วย
กล้วยทอด
ขนมถ้วยทอด
<laughs> สรุปแล้วนะคะ ทุกอย่างในจานนี้ก็คือผ่านไหม
ขนมถ้วย
ขนมถ้วย
อร่อย
ส่วนยุ้ยไม่อร่อยสักอย่าง อย่าหาทำนะคะ นี่ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วนะคะอย่าหาพิเรนไปทำนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ